สวัสดีครับ ผมอยู่กับผม Beer Camping Tent นะครับ วันนี้เรา มาออกบูธที่งาน meeting นะครับประจำปีของกลุ่ม เราก็จะมีผลิตภัณฑ์มามากมายเลย เดี๋ยวผมจะพาไปชมกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างตัวแรกก็จะเป็นเต็นท์รุ่นล่าสุดที่กางออกมาแล้วเนี่ยมันไม่ต้องเสียบเสา คือกางเสร็จปุ๊บนอนได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปพาไปชมในรายละเอียดเนี่ยมันจะมีแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมตัวอื่นที่เราเอามาเสนอมาออกบูธในวันนี้ ก็จะมีระบบไฟนะครับ เครื่องปั่นไฟ ระบบไฟ นะครับ เตียงเต็นท์ เต็นท์ที่เป็นเต็นท์รถก็จะมีหลายแบบหลายสไตล์ เก้าอี้นะครับ จุดนี้ก็เป็นแอร์เคลื่อนที่ใช้สำหรับเต็นท์รถนะครับ ก็เป็นตู้เย็น อันนี้จะเป็นตู้เย็นสำหรับที่ใช้ built-in ในรถตู้ซะส่วนใหญ่นะครับ อันนี้จะเป็นลิ้นชัก ลิ้นชักที่เรา built-in ใส่เข้าไปในรถ สำหรับ 4 ประตู สำหรับรถ SUV ต่างๆ สามารถล็อกได้ มีตู้เย็น มีถาดสไลด์ตู้เย็น เพิ่มความสะดวกสบายให้กับ สายแคมป์ มันอยู่สูงๆเราก็ปรับให้มันอยู่ต่ำๆก็จะง่ายขึ้นในการใช้งาน ตัวนี้ เราก็จะมีส่วนที่ช่วยในการบังแดดบังลมบังฝนเขาเรียกว่า awning 270 องศา ตัวนี้ก็จะกางง่ายแล้วก็มีตัวค้ำ ที่เป็นตัวค้ำกันน้ำเวลาฝนตก เสาไม่ต้องลงก็สามารถที่จะใช้งานได้ครับผม แล้วจะมีระบบไฟที่ built-in กับรถ 4 ประตูที่ไม่ใช่ พวกรถตู้ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบไฟระบบน้ำ เครื่องอำนวยความสะดวกในการแคมป์ มีไมโครเวฟ มีอินเวอร์เตอร์ สามารถวิ่งไปชาร์จไปได้ อันนี้เป็น PPV ใส่ built-in ลิ้นชักเข้าไปข้างใน ใส่ของเก็บของได้สะดวกสบาย ข้างบนก็สามารถที่จะวางของได้อีก ของอันไหนใช้บ่อยเราก็ใส่ในลิ้นชัก ดึงออกมา ดึงเข้าดึงออกได้ ในส่วนของรถตู้ ส่วนใหญ่เนี่ยสังเกตว่ารถทุกคันเราจะมีเต็นท์ห้องน้ำเป็นเต็นท์ห้องน้ำใช้สำหรับอาบน้ำทำ ภารกิจส่วนตัว อย่างเรามาในเทศกาลอย่างเงี้ยบางทีบางที่ห้องน้ำไม่เพียงพอเราก็จะใช้ห้องน้ำส่วนตัว มี portable มาวางไว้ แล้วก็สามารถใช้ของใครของมัน ถ้าดูภาพมุมกว้างก็จะมีแต่ละคันก็มีทุกคันเลย ก็ทำให้สะดวกไปมากขึ้น เพิ่มเติมในส่วนของ awning awning ตัวนี้เขาเรียกว่า awning 180 องศานะครับ สะดวกสบายสำหรับรถตู้นะครับกางออกมา 2.3 เมตร ใช้รอกเป็นตัวสวิงดึงซ้ายขวา นะแล้วก็มีเสา ค้ำกันน้ำเหมือนเดิม ข้างในก็จะเคลือบกันความร้อน เคลือบกัน UV ทำให้เราอยู่ใต้ร่มเนี่ยมันไม่มีความร้อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์สีต่างๆ รุ่นต่างๆ ก็จะมีตั้งแต่รุ่น 1.5 รุ่น 1.9 สีเขียวทหาร สีน้ำเงิน สีดำ ก็จะมีหลากหลายรุ่นหลากหลายสีเช่นเดียวกัน เดี๋ยวผมก็จะพยายามเอาคลิป ของแต่ละรุ่นรายละเอียดของแต่ละรุ่นเนี่ยเอาลงไว้ใต้ลิงก์นี้ ก็สามารถเข้าไปดูไปชมกันได้ครับ ครับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ก็คือเป็นตัวถาด rack เป็น bed rack ที่เอามาใส่แทนของเดิมตัวนี้เป็น Everest 2.0 Bi-Turbo ก็จะมีปกติมันจะมีราว ทีนี้ในการที่รองรับเต็นท์หรือรองรับอุปกรณ์บางอย่างที่มันค่อนข้างมีน้ำหนักเยอะๆเนี่ย เราก็ต้องเปลี่ยนเอาราวนี้ออกใส่เข้าไป bracket เข้าไป ใส่ถาดเข้าไป เพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ทำให้สามารถ แบกหรือบรรทุกของได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความแข็งแรงมากขึ้น ครับผมอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดที่เราออกแบบมาเพื่อความคล่องแคล่วรวดเร็วในการใช้งาน สามารถออฟโรดไปกับเราทุกที่ตัวนี้คือ Camp Truck นะครับ ซึ่งมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบาหรือบอกได้ว่าเบาที่สุดในบ้านเราก็คือประมาณ 400 กิโล น้ำหนักที่เบามันสามารถทำให้เราเนี่ยเดินทางได้คล่องแคล่วว่องไว สามารถที่จะออฟโรดได้เหมือนรถปกติที่ไม่มีตัว Camp Truck อันนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญ X Series ตัวนี้ที่เป็นระบบยกแกน X มีความแข็งแรงแล้วก็ smooth ในการใช้งานมาก คือเราทดสอบในการใช้งานมาแล้ว แล้วก็มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้มันดียิ่งๆขึ้นไป ครับผมทั้งหมดที่ผมพาชมก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราคัดสรรมาจากประสบการณ์การใช้งานตลอดเวลา 20 ปีที่ผ่านมาที่เราท่องเที่ยว เราเดินทาง เราก็เอาอุปกรณ์พวกนี้มาทดลองการใช้งาน แล้วก็เอามาขายเอามาปรับปรุงนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือทางเรามีบริการหลังการขายให้ทุกผลิตภัณฑ์ เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าลูกค้าที่ซื้อสินค้าจาก Beer Camping Tent ไปเนี่ยจะต้องได้ของที่ดีที่สุด ได้บริการหลังการขายที่ดีที่สุด และคุ้มค่ากับราคามากที่สุด ขอบคุณครับ